สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูอ้วนแสนสนุกนะครับ วันนี้ก็อยู่กับครูอ้วนอีกเช่นเคย เราอยู่ในหัวข้อมารยาทและประโยชน์ของเทคโนโลยีการสื่อสารนะครับ ถ้าพูดถึงเทคโนโลยีการสื่อสารในยุคปัจจุบันนะครับ มีความก้าวหน้าเป็นอย่างมากทำให้เราติดต่อสื่อสารกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวดเร็ว การติดต่อสื่อสารโดยใช้เทคโนโลยีมีอยู่หลากหลายรูปแบบนะครับ เช่น คอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟนนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ทั้ง Facebook Line Instagram นะครับ TikTok นะเป็นต้นนะครับ จนเสมือนโลกอยู่ในมือของเรานะครับทำให้เราสามารถติดต่อสื่อสารกับคนที่อยู่ไกลออกไปหลายร้อยกิโล เหมือนอยู่ใกล้ๆเราได้นะครับ นี่คือประโยชน์ของเทคโนโลยีการสื่อสารนะครับ แต่เทคโนโลยีการสื่อสารก็มีประโยชน์และโทษนะครับ ถ้าเราใช้ในทางที่ดีก็จะเป็นประโยชน์มากมายนะครับผ่อนคลายได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเราใช้ในทางที่ผิดหรือทางที่ไม่ดีหรือใช้มากเกินไป ก็อาจจะเกิดโทษหรือสิ่งที่ส่งผลต่อร่างกายของเราได้นะครับ ฉะนั้นเวลาใช้งานต้องใช้ให้พอเหมาะนะครับ ไม่ใช้มากเกินไปนั่นเองนะครับ และที่สำคัญเลย ถ้าเรารู้จักประโยชน์แล้ว เราต้องมารู้จักมารยาทการสื่อสารนะครับ ขนาดผู้ส่งสารกำลังพูดอยู่ เด็กๆก็ควรตั้งใจฟังนะครับ ไม่ควรจะพูดแทรกนะครับ เพราะเป็นมารยาทที่ไม่ดีนะครับ ฉะนั้นเราต้องตั้งใจฟังนะครับ เวลาจะพูดก็ต้องขออนุญาตก่อนพูดนะครับ รู้จักรับฟังเป็นผู้รับสารนะครับและที่สำคัญเลยเด็กก็ต้องพูดจาให้มีหางเสียงครับหรือค่ะทุกครั้งนะครับ นี่คือสิ่งควรนำมาฝากเด็กๆนะครับ เกี่ยวกับมารยาทและประโยชน์ของเทคโนโลยีการสื่อสารนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาพูดถึงการบ้านของเด็กกันเลย วันนี้นะครับครูอ้วนก็มีการบ้านให้เด็กนั้น ไปทบทวนการเขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะครับ ในสัปดาห์หน้าครูอ้วนก็จะมีการทดสอบการเขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะครับ ยิ่งเขียนเยอะยิ่งได้ ถ้าเราไม่ฝึกเราจะเขียนไม่ได้นะครับ ฉะนั้นวันจันทร์เราจะมีนัดการเขียน ฉะนั้นอย่าลืมไปทบทวนเยอะๆนะครับ ยิ่งเขียนเยอะยิ่งได้นะครับ ถ้าเราไม่เขียนไม่ได้นะ โอเคนะครับ วันนี้ครูอ้วนมีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันในสัปดาห์หน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ